เป็นตัวแทนกระทรวงการคลังครับ นโยบายในครั้งนี้เป็นดำริของท่านนายกรัฐมนตรีร่วมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและริเริ่มโดยทางกองทัพเป็นความคิดในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของการเข้าใช้พื้นที่ของประชาชนผมเองเป็นสสมา ยี่สิบ ปีเห็นการต่อสู้ระหว่างรัฐกับประชาชนมาทุกรูปแบบเรื่องของพื้นที่ที่ราชพัสดุเนี่ยนะครับไม่เคยสู้ชนะภาครัฐเพราะรัฐก็ปล่อยไม่ได้ด้วยกฎหมายด้วยกฎระเบียบไม่สามารถที่จะส่งให้กับพวกท่านได้โดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงสร้างโครงการขึ้นมาเราต้องใช้วิธีให้กองทัพคืนมาให้ธนารักษ์และให้ธนารักษ์มาทำสัญญากับพวกเรานี่คือแนวทางออกในการแก้ไขปัญหาเรื่องของความขัดแย้งในที่ดินนี่คือแนวทางในการที่จะมอบสิทธิ์ให้กับพวกเราสิทธิ์ในวันนี้เราทำสัญญากันสามสิบปีนะครับที่จะสามารถอยู่อาศัยทำมาหากิน